มองฟ้าค่ำคืนนี้ ฟ้าไม่เปลี่ยนสี มีแสงจันทรา มองดาวที่เกลื่อนฟากฟ้า ลับร้อยลายตาพาใจหวั่นไหว คิดถึงคนที่เรารัก คิดถึงเธอมาก คิดถึงกว่าใคร เธอนั้นอยู่แสนไกล เธอเป็นยังไง บ้างหนอคนดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทักทายกันนะครับเนาะ กับบทเพลงฟากฟ้านะครับ ช่วงขึ้นต้นกันแล้วนะครับเนาะ ไตเติ้ลย่อๆ นะครับ ให้พี่น้อง FC ได้เข้ารับชมติดตามนะครับ ตอนนี้นะครับ บรรยากาศทาง 6 โมงกว่าๆ เด้อนะครับ สิเข้าทุ่มหนึ่งนะครับ คือโอเออุดรพาเพลินนะครับ ได้มาถ่ายทำคลิปนะครับ ช่วงนะครับ หน้าบ้านหน้าเฮือนเนาะนะครับ ความสิค่ำนะครับ ช่วงนี้ก็คือนะครับ นกมีหูหนูมีปีกนะครับ จะเป็นนกเป็นหนูก็ได้เข้าฮังนะครับ เข้าฮูไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ สิเป็นไก่เป็นกาก็ได้ขึ้นคอนนะครับ ได้หลับได้นอนนะครับเนาะนะครับ สิ่งที่บ่ได้หลับได้นอนนะครับ หากินตอนกลางคืนนะครับ คือค้างคาวก็แล้วนะครับ มีค้างคาวแน่นะครับเนาะนะครับ มีนกเขาแน่นะครับเนาะนะครับ นกแสกแน่นะครับ หากินตอนกลางคืนนะครับเนาะนะครับ มีหมอกมีแมวแน่นะครับเนาะนะครับ สิ่งที่หากินตอนกลางคืนนะครับเนาะนะครับ หากินหนูกินกับเก้แน่นะครับเนาะ สำหรับแมวนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้บ้านไว้เฮือนเนาะนะครับเนาะ ไปท่งไปท่านะครับ ไปป่าไปดงก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับ บรรยากาศยามแลงพี่น้องนะครับ ช่วง 6 โมงกว่าๆ นะครับ สิเข้าทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่โอเออุดรพาเพลินนะครับ ได้มาถ่ายทำคลิปนะครับ ในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ เนาะนะครับ ได้มาพูดคุยทักทายพี่น้องครับ กับบรรยากาศท้องฟ้านะครับ ในยามแลงช่วงนะครับ 6 โมงกว่าๆ สิเข้าทุ่มหนึ่งเนาะนะครับ ที่โอเออุดรพาเพลินนะครับ หายหน้าหายตาเพิ่นนะครับ หายหน้าหายตาไปนะครับ ไปมื้อหนึ่งก็แล้วนะครับเนาะนะครับ มื้อหนึ่งสองมื้อนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆ นะครับ ได้มาถ่ายทำนะครับ ชมท้องฟ้านะครับ ยามค่ำยามแลงนะครับ กับบทเพลงนะครับ ไตเติ้ลสั้นๆ นะครับ เป็นต้นนะครับ บทเพลงของนะครับ บาววีนะครับ กับฟากฟ้านะครับ หรือฟากฟ้ากันเลยนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อสำหรับบทเพลงนี้นะครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงพี่น้องนะครับ ช่วงหน้าบ้านหน้าเฮือน โอเออุดรพาเพลินเนาะนะครับเนาะนะครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าไปนำกันเด้อนะครับ ในการถ่ายทำในมื้อนี้ ในการพูดการคุยการเว้าการจานะครับ สำหรับในมื้อนี้ โอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับ พ่อพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านเนาะนะครับ ผู้อุดหนุนในการค้าการขายนะครับ ผู้เข้ารับชมติดตามทางช่องยูทูบโอเออุดรพาเพลินโดยดีเสมอมากันเลยนะครับ โอเออุดรพาเพลินขอขอบคุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นนะครับ มื้อวันพระนะครับ วันพระวันเจ้าเนาะนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้โอเออุดรพาเพลินก็ถือโอกาสดีๆ ครับ ได้มาถ่ายทำคลิปยูทูบก็ ถือว่าได้มาทักทายพี่น้อง FC นะครับยามค่ำยามแลงกันแหละนะครับฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับช่วงบรรยากาศหน้าบ้านหน้าเฮือนนะครับ ของนะครับโอเออุดรพาเพลินกันแหละนะครับฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงพี่น้องนะครับ ครับช่วงหน้าบ้านหน้าเฮือนนะครับของนะครับโอเออุดรพาเพลินกันแหละนะครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงเด้อนะครับ มาเมืองช่วงหน้าบ้านหน้าเฮือนจะน้อยนะครับของโอเออุดรพาเพลินนะครับ มึงนะครับเด้อมึงไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ในมื้อนี้นะครับก็ถือว่านะครับ ผู้บางคนบางท่านนะครับเนาะนะครับผู้ดำไฮ่ดำนาเนาะนะครับอาจจะมีน้ำดำเพิ่นก็สิดำไฮ่ดำนาเนาะนะครับทางบ้านทางเฮียนโอเออุดรพาเพลินนะครับ ผู้บางคนบางท่านนะครับ ก็พอได้มีน้ำมีในนะครับ อาจจะตกกาตกมุงไว้เนี่ยก็สิรอฟ้ารอฝนเนาะนะครับฝากไว้จะน้อยผู้บางคนบางท่านก็ได้พายไว้แล้วนะครับ เขาอาจจะเขียวสีงามแล้วอาจจะได้ไปลกหญ้าลกยูแน่จะน้อยเนาะนะครับ เพื่อนะครับ ให้เขาให้น้ำงามขึ้นนะครับเนาะ เพื่อสิได้ไว้ปุ๋ยเมื่อข้างหน้าเมื่อฝนตกมานะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะน้อยนะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับยามค่ำยามแลงนะครับ ในมื้อนี้ก็คือบรรยากาศนะครับดาวอาจสิเต็มฟ้าเลยนะครับเด้อนะครับเพราะว่าเดือนพระจันทร์อาจสิ บ่เห็นนะครับในมื้อนี้นะครับอาจสิเห็นเด็กๆแน่จะน้อยนะครับเนาะนะครับ ฝากพี่น้อง FC ไว้จะน้อยนะครับในการถ่ายทำนะครับให้พี่น้อง FC ได้รับชมในมื้อนี้กันแล้วนะครับ อาจสิถ่ายทำให้ชมบรรยากาศเนาะนะครับ กับท้องฟ้านะครับ ในยามค่ำยามแลงนะครับ6 โมงกว่าๆเสียวทุ่มหนึ่งอะไรนะครับ เป็นส่วนหน้าส่วนหลังดำๆบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องนะครับ อาจจะเป็นนกแซว อาจจะเป็นนกแซวนะครับนกแซวน้อยๆนะครับตัวน้อยๆนะครับ หรือนะครับ นกแซวตัวเล็กๆนะครับหรือค้างคาวนะครับหากินตอนกลางคืนนะครับ อาจจะมีหมอกมีแมวเนาะนะครับ อาหารของแมวนะครับตอนกลางคืนก็คือหนูนะครับเนาะนะครับอาจจะเป็นหนูเป็นแมลงนะครับสัตว์ตัวน้อยๆนะครับรวมไปถึง จิ้งจกตับเต่นะครับเนาะกับกี่กับว่าไดนะครับเนาะนะครับน้ำมันน้ำเฮียนเนาะนะครับ บุคคลบางท่านนะครับอาจสิเลี้ยงดีนะจะน้อยอาจสิกินหัวอาหารเนาะครับเนาะผู้เลี้ยงปล่อยอาจสิกินไปทั่วเทียบทั่วแดนนะครับ อาจจะกินจิ้งกกตับเต่แมลงตัวเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะนะครับ สำหรับผู้เลี้ยงแมวนะครับผู้คนที่รักแมวนะครับเนาะนะครับ ผู้ที่ฮักแท้ๆก็อาจจะกินหัวอาหารนะครับเนาะนะครับแมวอาจจะกินหัวอาหารบิสกัตก็ว่าได้นะครับเนาะ ครับผู้เลี้ยงบ่ดีนะครับ อาจจะนะครับ เลี้ยงไปปล่อยเนาะนะครับ อาจจะกินนะครับ กินหนูกินในนะครับเนาะนะครับยามค่ำยามแลงนะครับกินจิ้งจกตับเต่นะครับ กับกี่ก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับเลี้ยงบ้านมีเฮียนนะครับ เอาไว้จะหน่อยผู้เลี้ยงแมวนะครับเลี้ยงไปปล่อยเนาะนะครับ อาจจะกินจิ้งจกกับเจียเนี่ยหนูกินในนะครับ แมลงสัตว์เล็กก็ว่าได้นะครับเนาะแมวนะครับ เป็นสัตว์นะครับที่หากินตอนกลางคืนนะครับ กลางวันคือนอนนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ อันนี้คือบรรยากาศยามแลงพี่น้องนะครับ อันนี้คือ เราขานในจะหน่อยนะครับสำหรับนะครับเรื่องราวนะครับ การเป็นอยู่นะครับ คนที่รักแมวทุกๆท่านนะครับรวมไปถึงผู้รักหมาทุกๆท่านนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ อันนี้อยู่หน้าบ้านหน้าเฮียนนี่ครับก็บ่แม่นน้อยๆนะครับเบิ่งเด้อนะครับ ปวดพี่น้องนะครับเบิ่งตานะครับ ตาเขาแฟตกล้องวิดีโอ YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับ บ่แม่นน้อยๆพี่น้องนะครับ นี่นะเพิ่นว่านะครับ มีลูกสาวงามก็เป็นทรงนี้แล้วนะครับเนาะนะครับ ผู้บ่าวตอมเตรียมเลยนะครับเนาะนะครับ อันนี้คือ หมาที่เลี้ยงไว้บ้านไม่เฮียนโอเออุดรพาเพลินนะครับ อาจจะมี หมานะครับเพศผู้มาตอมในจังน้อยนะครับเพราะว่ามีหมาเพศเมียนะครับเนาะที่โอเออุดรพาเพลินเลี้ยงไว้นะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ น้องน้ำหวานนะครับ แม่ของน้อง YouTube เนาะนะครับ อาทินะครับ อาจจะมาตอมในจังน้อยเนาะนะครับฝากไว้จังน้อยนะครับ มีหมาแม่นะครับ ช่วงนี้คือช่วงนะครับ มันจะเสื่องกันนะครับเนาะนะครับ ที่เขาเดือน8เดือน9นะครับเนาะนะครับเดือนลาดเดือนหลวงนะครับเมื่อนี้นะครับ อยู่เราเพื่อนก็ได้มาถ่ายทำคลิปในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับได้มา ถ่ายทำคลิปนะครับขอบบุญขอบคุณผู้ขอรับชมติดตามทุกๆท่านนะครับ หรือผู้ในการค้าการขายทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคนกันแหละนะครับ รวมไปถึงนะครับ ผู้นะครับ เขามารับชม ทุกๆท่านนะครับ ให้กำลังใจวิวเราเพื่อนโดยดีเสือมากนะครับ หลังจากที่บ่ได้อัดคลิปนะครับหมู่บ้านเมื่อก่อนเนาะ2 มื้อนะครับมื้อนี้ถือโอกาสดีๆได้มาอัดคลิป เป็นมื้อวันพระวันเจ้านะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ ทุกๆท่านนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเด้อทั่วโลกนะครับ วันพระวันเจ้าในมื้อนี้นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีเนาะนะครับให้คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งนั้นนะครับขอได้เงินหมื่นนะครับ นอนหลับนะครับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสน ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเฮนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีคุณปู่ย่าคุณตาคุณยายอาณาสารุงป่าน้องน้องลูกหลานทุกๆท่านกันเลยนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้โอเออุดรพาเพลินสิขอจบคลิปนี้นะครับด้วยคำว่านะครับ สวัสดีครับ โอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆกันเลยครับกับในการถ่ายทำของโอเออุดรพาเพลินนะครับ ในแต่ละมื้อแต่ละวันกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ครับผม